เธอที่รักของฉัน มาจ้ะ วันนี้ฉันเปิดบ้านทรายทองนิเวศให้เธอแลนะจ๊ะ นี่จ้ะบ้านทรายทองของฉัน เธอแลสวยไหม บ้านฉันสวยนะ <laughs> ฉันภูมิใจนำเหนอมาก นี่ฉันอุตส่าห์ทาสีใหม่เล็กๆ น้อยๆ เธอ นี่ค่ะ มาถึงเห็นไหม โซฟาฉันจ้า หาย มันบายนี่เธอ ฉันทำท่าตีลังกาแต่ว่าหนักโมง <laughs> ฉันตีไม่ขึ้น <laughs> โมงฉันใหญ่แรง นี่ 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 ต้องคลานขึ้นไปเธอ มันใหญ่เกินมาหาย เกือบโหลนะเตียนนะ เฮนอนบายนี่เธอ ลมก็พัดรุยรุยรุย นี่ถึงฉันนำเหนอนี่กัน ฉันภูมิใจนำเหนออย่างก็แล้วนี่ วอลเปเปอร์สวยไหมเธอ สวยนะ ลายนี้ฉันเพิ่งเลือกเธอ ฉันชอบมาก มันงาม พลับพลับตุบตับ บวกกับทีวีของฉัน 55 นิ้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ แอคชั่นจังฉัน มีแอร์กันตรงนี้ ฉันลืมถ่ายให้เห็นใช่ไหม สามีฉันเลยเป็นคนถ่าย นี่โซฟาของฉันอย่างงาม ไอ้ยะ ไอ้ยะ เห็นนะ เห็นไหม ใหญ่โตมโหระทึก เธอเห็นไหม นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะ อาร์มแชร์ นั่งจิบชายามบ่ายเธอ <laughs> แล้วก็แลไปข้างนอกเธอ แล แลไป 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 นั่นแน่ เห็นไหมเธอ สระว่ายน้ำ เฮ้ยเธอ มันฟินแม่เอ้ย มันฟิน ได้แรงอกตรงนี้ ฉันโม้ได้แล้วหนู อ๋อ ฉันโม้อะ ข้างหลังบ้านตรงเนี้ยนะ เป็นห้องซักรีดเธอ นี่คือห้องซักรีด เครื่องซักผ้า ตู้ อะไรเขาเรียก ที่รีดผ้า หายฉันแล้วก็ มา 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 ไปโม้ต่อละ โม้ไม่จบที ขออภัยในความกล้องสั่นนะจ๊ะเธอจ๋านะ ตากล้องกับมือใหม่นี่เธอ มาเร็ว มาเร็ว ขึ้นแลข้างบนก่อน ข้างล่างฝั่งนู้นค่อยไปแลนะจ๊ะ ขึ้นข้างบนก่อนจ้า ไปกันจ้า ไป ตามฉันมาตะเธอ อย่าช้าตะ ฮ่าย มาฉันด่าตากล้อง รวมไม่ใช่ด่าโมเธอ <laughs> ขึ้นมาถึงก็เป็นห้องโถง OR นะจ๊ะ นี่เลย ฉันภูมิใจนำเหนอหลานนี่ ฉันขี้โม้จัง <laughs> หลอดไฟของฉันเธอสวยมะ สวยนะ ฉันชอบ ฉันชอบทุกสิ่งทุกอย่างเธอ นี่ฉันเลือกเองเพนก็ <laughs> มันรสนิยมของฉัน แต่ว่าวอลเปเปอร์ห้องนี้คือผัวฉันเลือกนะ <laughs> เธอ นี่คือห้องนอนของฉัน ตีลังกาละ อ๋อ ไม่ตี ทีนี้ไม่ตี อ๋อ นอนสบาย นิ่มนุ่มกลิ้งเกลือกเสือกสนเธอ ฮ่าย เห็นมาภูมิใจนำเหนอแล้ว หน้าระเบียงห้องฉันเธอ เห็นไหม เปิด จะเปิดผ้าม่านกั้น เห็นไหมเธอ เอ้ย บรรยากาศดีเธอ เย็นเฉียบ เย็นฉ่ำนี่เธอ ลมพัดวันทั้งวัน แต่ว่าฉันไม่ได้ขึ้นมา ไม่ ฉันขี้คร้านมานั่งเบลออยู่คนเดียวฉันเลย เนี่ยต้นม่วงเนี่ยเธอที่ฉันเด็ด เด็ดไปนั่นเลย ถึงฉันไปกินโชว์โมเธอ คลิปก่อนนั่นแหละ ลูกม่วงต้นนี้เลย ดูฉันโม้หลายเห็นไหม พาเดได้หลาว อ้าย ลงไปเล่ตะนู เธอโดดมาฉันให้เธอโดด <laughs> เธอเล่สระว่ายน้ำฉันเห็นไหมสวย ห้ามไม่สามเชยใหญ่ถ้ำอลังการ นี่เคยเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติไทย <laughs> มาว่ายบ้านฉันได้เลยนะจ๊ะ ยาวยืดตืดบอง เดินหน่วยนาดไปในห้องหลาไปโอโรเกินนี่ <laughs> มา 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 มาเล่ มาเล่ มาเล่ห้องน้ำก่อนจ้า ตรงนี้ก็เป็นตู้จอกนะจ๊ะ ตู้จอก ห้องน้ำนี่ที่จริงกันวันเนียนนะ ฉันสั่งไอ้นู่นมาเรียนนะเธอนะ ตู้จะเต็มแล้วตอนนี้นะจ๊ะ นี่ในห้องน้ำจ้า สวยมา สีเขียวเหนียวซับนะ พื้นฉันนะ อ้ายยะ ลังกะหาม ปรับปรับ นี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตู้นะมันจะเต็มที่จริงนะเธอนะ เอาไปผ่อนผ่อน ตู้ก็เพิ่งมาติดเธอ ไม่ได้ถ่ายเธอแลผ่อนหายความห้าม เอาห้องต่อไปห้องที่สอง นี่จ้า มา ห้องที่สองนี่ก็คือ ทำไว้เป็นสองเตียงนะเธอนะ สองเตียง เนี่ยนะ ไม่ต้องมาติด ไม่ต้องตัวติดกัน ไม่ต้องชิดกัน สองเตียง แล้วก็ระเบียงก็เดินผ่อนลูดไปห้องนู้นได้เหมือนกันนะจ๊ะเธอนะ ผ่อนลูดไปที่ใต้ต้นม่วงเลยก็เดียวมันเธอ ในก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะเธอนะ สวยไหมเธอวะ สวยนี่ฉันชอบนี่ฉันรักในบ้านเนี่ย บ้านฉัน ฉันอยู่มา 7 ปีแล้วเธอ นู่แต่ฉันหน้าเหมือกนู่ <laughs> ฉันร้อนเธอ นู่เดินหลาวไปโอโรจังไปในหลาวนี่ห้องที่สามเธอจ๋า ห้องที่สาม เห็นมาสีเขียวเหนียวซับหลาวฉัน จริงไหมบายโยฉันวะ งั้นนะ นอนพับเข้าไปหาย บายเธอ นวลนิ่มนี่เธอเนี่ยนอนหลับ บายเชอปันเธอใจไหม ไปพาแล วิวข้างๆ นะจ๊ะ นี่ชั้นสอง นั่นเพื่อนบ้านฉันเอง ข้างๆ เป็นอัยการเนอะเธอ เอาแต่ไม่ธรรมดาเลย เอาตา แล้วก็มีห้องน้ำ นะจ๊ะ ไม่ต้องแลนักเลงไหม ห้องน้ำก็เหมือนกันเปลี่ยนแหละ ฉันปิดไฟก่อน ฉันประหยัดไฟ ต่อไปฉันจะพาเธอลงไปแลข้างล่าง ข้างล่างนี่วันเนียนยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเธอนะ มันก็ยังเห็นอะไรช่วยอะไรใช้ฮิตหุยนะ แต่ว่าไม่ปลื้อ ไม่ปลื้อนะเธอ มองข้ามมันไปเล็กๆ น้อยๆ ไปต่อจ้ะ ไปต่อจ้ะ เธอแคบเดินก็วิด แต่เธอเดินใช้ชาค่ะ เจ็บหัวจังฉัน มาไปแลข้างล่างมีอะไรลาว นี่ห้องนะจ๊ะ นี่ห้องหนึ่ง อีกหนึ่งห้อง ถังแม่ดันสี่ห้องนอนเธอ สี่ห้องนอน แล้วก็ห้าห้องน้ำ เธอแลเวลาฉันทำความสะอาดนะ ฉันเหมือนอีหลากเลือด เธอเข้าใจไหม <laughs> ถึงความขี้จิตขี้เนียนของฉันนะ ฉันทำเองคนเดียว ฉันไม่จ้างแม่บ้าน มันไม่ได้ดั่งใจฉันนะ เธอเข้าใจไหม ทำเองเลย สี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ วันวันข้าหลาก นี่จ้ะ ห้องครัวฉันยังไม่ได้ตีนั่นมานวลแม่บ้านทำอยู่เลย แวววับฉับเวงเธอ หายสวย นี่คือตู้เย็นของฉัน ตัวแรกแต่อันเดียวอัน เต็มจาด แต่ข้างในมาไม่ได้แต่ว่า <laughs> นู่นเดินพาชมอ่ะมันกว้างนะเห็นไหมเห็นไหมได้แคทวอล์กนะจ๊ะนั่นเห็นไหม โอเคนี่แหละจ้ะบ้านฉันอ๋อยังด้วยที่ฉันพาไปเลยหน้าบ้านเนี่ยพอออกมาถึงจะมานุฝนโปรยปลายไม้อะหนูเนี่ยตรงนี้จะเป็นมุมโปรดของฉันเธอฉันนั่งแหลวันทุกวันคิดถึงเธอ ใจฉันนั้นอยากเจอเธอรู้ไหมเอาดูทุกลิกติลากูต่อเดียว <laughs> เนี่ยเธอเห็นไหมความสวยวิวทิวทัศน์ความอลังอันเลของฉันนี่ลานจอดรถของฉันนะเธอนะ นี่ลานจอดรถของฉันสีดำนี่ของฉันเลยแต่รถเครื่องมันไม่ใช้นะ รถเครื่องนั้นของผีก็มาทำวอลเปเปอร์อะไรเธอนี่ลานจอดรถของฉันจอดได้4 คันเธอนะในรถสองคันข้างนอกรถหนึ่งคันนะจ๊ะเอ้ยสองคันนะจ๊ะเธอ นี่เธอเล่เธอเล่ฉันพาไปเล่ ภูมิใจนำเนื้อตรงนี้กันเธอ ลานตากผ้าของฉันเธอเธอเล่แต่ อาชีพก็ของฉันคือการขายผ้ามือร่อมจนตรักตากงลุยกองเอขเอมันตรงนี้เม็ดเห็นมาเธอบ้านฉัน นี่ฉันปลูกเองกับมือสวยมากฉันโฉบ โอเค เธอ ดิฉันให้เธอเล่ คือบ้านสายทองบินนิเวศของฉัน ฉันก็เลือกแต่เสื้อพื้นหมอนใบ ฉันก็เช้าเพราะเจ้าของบ้านที่การทำงาน บ้านก็ต้องทำงานแทนฉันนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะไปนอนรอ เงินเข้าบัญชี